คลิปที่มันเข้าระบบดัน เขาดันอะไรเราอยู่ดูนะคะ วันพยายามจะออกจากไอ้คลิปนี้มันไม่ออกเลยนะคะทุกคน ดันมา1เดือนละ 2 วันนี้ยอดวิว 4,000 ค่ะ แต่มันดันชีวิตคนไทยในสวีเดน แต่ตอนนี้วันทำคอนเทนต์เก็บผักป่า วันคิดว่าวันนี้มันจะเบาลง ถ้าใครดูคลิปวันอยู่เมื่อวานมันสูงขึ้นมากว่าเมื่อวานอีกค่ะ ยอดวิวตรงนี้ คลิปเก่าเนี่ยนะคะ และสำหรับใครก็ตาม วันยกตัวอย่างเช่นดวงพรศาลพระภูมิไม้ เคยเจอกับตัวเอง ช่องดวงพรศาลพระภูมิไม้ เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับศาลพระภูมิ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเปิดร้านศาลพระภูมิไม้นะคะ แต่คลิปที่ YouTube ดันอยู่ตรงนี้มันเป็นคลิปขนุนเชื่อมค่ะทุกคน ทุกคนฟังตามนะ ตรงนี้เป็นคลิปขนุนเชื่อม 1 ปีที่แล้ว ส่วนตรงนี้เป็นคลิปศาลพระภูมิไม้ คลิปขนุนเชื่อมมียอดวิว 10,000 วิว เรียลไทม์ ส่วนคลิปใหม่ที่เราออกอากาศมียอดวิว 20 30 15 8 12 15 แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าระบบจัดช่องเราเป็นคอนเทนต์ขนุนเชื่อม ทั้งๆที่เราทำศาลพระภูมิไม้ เหตุการณ์นี้มันจะเกิดกับใครบ้าง กับคนที่ทำช่องแบบไม่มีคอนเทนต์นะคะ ทีนี้นะคะตอนนี้ดวงพรลบคลิปขนุนออกแล้วมันเป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง ทีนี้นะคะ เมื่อ YouTube จัดแบบนี้ทุกคนฟังนะ คอนเทนต์เราเป็นศาลพระภูมิไม้ แต่ YouTube ดันขนุนเชื่อม เพราะเมื่อก่อนดวงพรเขาใช้วิธีการลงคลิปไปเรื่อย เรื่อยเปื่อยค่ะ คือก่อนที่จะมารู้จักวัน ไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยเลยค่ะ บางวันกิน บางวันเลี้ยงลูก บางวันนั่งคุยเฉยๆ บางวันโชว์ไอ้นู่น บางวันโชว์ไอ้นี่ เรียกว่าไม่มีคอนเทนต์ พอมันไม่มีคอนเทนต์ YouTube จะจัดคอนเทนต์ให้เราอัตโนมัติ นั่นก็คือคลิปไหนที่มีคนดูมากที่สุด เช่น ช่วงนั้นมีคนดู 10 20 30 แต่คลิปขนุนเชื่อมมีคนดู 50 คลิปขนุนเชื่อมเลยกลายเป็นคลิปที่มีคุณภาพ YouTube ดันคลิปนี้ขึ้นมา จนกระทั่งมันไม่พอเปลี่ยนมาทำคอนเทนต์ศาลพระภูมิไม้ คลิปศาลพระภูมิมันไม่มีคนดูเลยค่ะทุกคน เพราะ YouTube เขาดันคลิปเราเป็นคลิปขนุนเชื่อม ดันช่องเราเป็นช่องขนุนเชื่อม ถ้ามันเป็นแบบนี้แนะนำให้ลบคลิปนี้ทิ้งไปเลยค่ะทุกคน ตัดใจ ถ้าคลิปที่มันไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เรา ยกตัวอย่างเช่น คนที่ชอบทำ short clip ชอบทำ short clip ไปเรื่อยค่ะทุกคน ทำ short clip แบบไม่มีเหตุผล ไม่รู้ว่า short clip คืออะไร แล้วเราเป็นช่องกินโชว์ค่ะ แล้ว short clip ที่เราลงน่ะไม่ใช่ short clip ด้วย เป็นคลิปเหตุการณ์ทั่วๆไป เราทำคลิปกินโชว์ แล้ววันหนึ่งเราไปเจอโรงงานไฟไหม้ต่อหน้าต่อตา เราก็เลยกดไลฟ์สดรายงานสถานการณ์โรงงานไฟไหม้ที่ซอยกิ่งแก้ว ถ่ายคลิปไปแล้วเราก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้นะครับผม กินกับท็อปนะครับผมขับรถมาผมกะว่าผมจะไปซื้อส้มตำมากินนะครับผมเห็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครับแล้วทีเนี้ยคนก็แชร์คลิปเราค่ะแชร์คลิปไฟไหม้แชร์ออกไปแชร์ออกไปเยอะแยะมากมายก่อนหน้านั้นเรากำลังทำคลิป กินกับท็อปอยู่ดีๆกำลังทำคลิปเราดูอยู่ดีๆคลิปเรากำลังไปได้สวยเลยทุกคนปรากฏว่าเรามารายงานสถานการณ์ไฟไหม้ทีนี้คนน่ะเข้ามาดูไอ้คลิปสถานการณ์สดไฟไหม้เยอะมาก YouTube ก็ดันคลิปปังอันนั้นเรียกว่าคลิปปังของเราคอนเทนต์ที่เรากินโชว์อยู่ดีๆกลายเป็นคอนเทนต์ข่าวสถานการณ์ไฟไหม้ซอยกิ่งแก้ว คอนเทนต์ที่มันจะติดในช่องเราก็คือซอยกิ่งแก้วหรือไฟไหม้ทีนี้เราก็จะมาทำคลิปซอยจุเอยกินกุ้งแช่น้ำปลาเอยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเอยไม่มีคนดูแล้วค่ะเพราะ YouTube ดันคลิปเราเป็นไฟไหม้ทุกคนเช็คช่องตัวเองดูดีๆนะคะช่องแบบนี้เราเรียกว่าเริ่มต้นมาแบบผิดๆส่วนใครก็ตามที่คิดว่าฟังมาแล้ววันนี้โอ๊ยเหนื่อยจังเลยเหมือนช่องเราจะต้องเหนื่อยเพิ่มเพราะไอ้ที่เราทำมาเหมือนผิดหมดเลย วันแนะนำค่ะว่าให้เปิดช่องใหม่เลยนะคะช่อง YouTube ที่มันจะเปิดสร้างรายได้ได้ในปัจจุ